แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับกับ การตัดสินใจเลือกว่า จะเดินไปทางซ้าย หรือทางขวา ทางขวา ไปอบายส่วนทางซ้าย ไปสวรรค์ ตรงข้ามกัน หากเลือกทางขวาก็ จะง่ายเพราะ ผมถนัด ถ้าหากเลือกทางซ้าย ก็อาจจะฝืนนิดหน่อยแต่ว่า นานไปก็จะกลายเป็นปกติ เมื่อผมสมัครบวชแล้ว เดินทางไปชวนหนุ่ย พี่มาศพี่ชายและอีกหลายหลายคน ทำให้ มีหลายคนสมัครบวชมา ตลอดระยะเวลาในการทำหน้าที่นั้น มีความรู้สึกปลื้มใจยิ่งกว่า ได้ชัยชนะจากการปีนเขาเอเวอเรสต์อีกนะครับ เพราะว่า มันมีความสุขมากจริงๆเรื่องมีอยู่ว่า ตลอดระยะเวลา 25 วัน ก่อนบวช ทั้งผมและหนุ่ย ลงทำหน้าที่ แต่เช้า เพื่อชวนชายแมนๆมาบวช ผมทำหน้าที่ขับรถและพูดคุย ส่วนหนุ่ย ช่วยติดป้ายไวนิล ติดตามต้นไม้บ้าง ติดที่หน้าบ้านที่เจ้าของอนุญาตให้ติดบ้าง แล้วพูดกับคนอื่นๆว่า ผมก็บวช ไปบวชเป็นเพื่อนกัน เราจะขับรถเข้าออกทุกซอกซอย ทั้งในชุมชน ทุ่งนา ป่าเขา ไร่นา เราก็ไป ไม่ว่าเป็นใครก็ตามที่เราเห็นว่าเป็นคน เราบอกทั้งหมด เราคิดว่า เราจะบอกข่าวอันเป็นมงคลนี้ ข่าวการบวชพระแสนรูปนี้ กับทุกคน เราทั้งสองคนไม่รู้สึกอิ่มหรือเบื่อ ในการแจ้งข่าวอันเป็นมงคลนี้ ข่าวการบวชพระแสนรูปนี้ เราทำหน้าที่ชวนบวชแต่เช้า กว่าจะได้กลับวัด ก็มืดทุกวัน วันที่รับทุกคนเข้าวัดผมยังจำภาพวันนั้นได้ดี ผมขับรถพาทุกคนเข้าวัดด้วยตัวเอง ความรู้สึกในตอนนั้น ยากที่ จะบรรยายเป็นตัวหนังสือได้ ว่ามีความสุขขนาดไหน เหมือนขับรถแข่งกับอะไรบางอย่าง ผมนึกในใจว่า ผมจะต้องขับรถให้ดีที่สุด ทุกคนที่อยู่บนรถ จะมาบวช ต้องพาทุกคนไปให้ถึงฝั่งให้ได้ บรรยากาศในวันปลงผมพี่ชายของผมนั่งบนเก้าอี้ ส่วนผมนั่ง ยองๆอยู่ข้างๆ แล้วผมก็ถามพี่ชายว่า ดีใจไหมพี่จะได้บวชแล้ว พี่ชายของผมตอบว่า ดีใจและมีความสุขที่สุดเลย ผมแอบเช็ดน้ำตาไม่ให้ใครเห็น แม้วันนี้ผู้ปกครองจะไม่ได้มาร่วมงานบวชของผมแต่ผมก็มีความสุขและผมก็เข้าใจเพราะว่า ทุกคนจะต้องไปร่วมงานบวช ของพี่ชาย และหนุ่ยรวมทั้งหลานที่บวชในวันเดียวกัน แล้วพี่ชายของผม หนุ่ยและพี่มาศก็สามารถบวชได้1 พรรษาสำเร็จ เมื่อลาสิกขามาเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ หมู่บ้านของผมแม้จะไม่ใหญ่ มีประมาณ40หลังคาเรือน ประชากรประมาณ80คน แต่ว่ามีสมัครบวชมากับผม5คนครับ ปีนี้แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำหน้าที่ ยอดกัลยาณมิตรของผมแต่ว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าปีนี้ ผมชวนคนบวชได้34คนครับ แล้วผมก็เดินทางมาบวชที่ระเบียง8วัดพระธรรมกายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อตัดสินใจบวชในครั้งนี้ผมก็ไม่คิดจะกลับไปใส่ชุดฆราวาสอีกต่อไปเพราะคิดว่า เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ในชาตินี้จะขอใส่ธงชัยของพระอรหันต์เป็นผ้าชุดสุดท้าย ผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลิ้มลองชัยชนะ ความสุขแบบนี้ความสุขยิ่งกว่าได้ชัยชนะจากการปีนเขาเอเวอเรสต์อีกนะครับ